สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข่อยก็ใส่กุ๊บพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแหลดหลาย ก็บ่ได้ไปใส่สนอพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งตาโอลิเพิ่นไถนาเนาะกับเจ้ากี้พ่นหั่นน่ะแล้วข่อยก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่า ไถแล้วจักไห้แล้วหั่นน่ะ นี่พี่น้องข่อยก็ กำลังย่างไปอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยสิไปลองไถไถนาให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดหั่นน่ะเพราะว่าข่อยก็ สิลองไถเบิ่งหั่นแหละปะนี่ค่ะก็ย่างไปอยู่ นี่ พูนเพิ่นไถอยู่พูน เพราะว่าวานกาแหละกา ต้องไถหุดไว้พี่น้องเพราะว่าถ้ากามันยาวฝนตกมาหักกะ ไถดำถ้าเฮาบ่ไถหุดคือปีแล้วหั่น มันเป็นแบบดำหักคอกามัน มัน น้ำก็ได้หญ้าก็หลายหั้นนะพี่น้องมันเฮาบ่ได้ไถหุดเด้อันนี้เฮาไถหุดเพื่อให้หญ้ามันตาย ไถหุดไว้ แดดแดดพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็หว่านเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเบิ่งมักซิดาก็ ก็มะขามกกนี่ก็เป็นดอกบ่ได้พี่น้องนี่ กกนี่นี่ นี่ดอกมะขาม เป็นหมากแล้วเด้หมากบางใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวไปกินกับแจ่ว ลองมะขามกะ กำลังเป็น นี่ก็สิเป็นกกหมากซิดา หรือว่ากกหมาก ฝรั่งมันวะนี่ กำลังเป็นดอกพี่น้องนี่ นี่กำลังเป็นหมากน้อยๆหนึ่ง นี่ก็สิเป็นกกขอพี่น้องเอ้ย เต้นมันเป็นหมากเป็นนี่ เป็นก็เป็นน้อยเดียวหนึ่ง บ่เลยมีแนวกินสมแล้วปีนี้ ขอบ่เป็นหมากเลย แห้งก็แห้งอะ พุ่นคุณแม่หนาพุ่นไทยหนาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ฮักเอาฟุตไหมมา ป้าไว้นะ เบิ่งเบิ่งแม่หนาพุ่นไทยหนาพี่น้อง เก่งร้ายเก่งร้าย เก่งเก่งเก่ง อ่ามันแผ่รถได้ สุด อืม ให้หน่อยก็ไถนาเป็น อืม คนตาโอลีอยู่ในห่มใหม่หน่อยค่ะ อือฮึชาวรถไปอยู่แล้วบัดนี้ <laughs> คนหน่อยก็โดด สิบ่แพ้รถล่ะ มันบ่มีน้ำดินมันก็ อยาก พอดีแล้วซ้ำนี่ น้ำหลายๆก็ไถยาก เก่งหลายเก่งหลาย เมื่อยบ่ เมื่อยเพิ่นว่า อืม ร้านซ้ายจะเมื่อยได้ได้ปองเอ้ย <laughs> แล่นรถมือบากมือบากอยู่เพิ่น <laughs> ชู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  เมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยให้ตาอุลีไทยเปลี่ยนเนี่ย ยังอีกวังช่องไห้สามไห้นี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แล้วหรอกตอนสิไปไถหน้าหน้าโถกพุ่น บัดแดหน้าโขกสิมาไถหน้านี่ใหม่ ห้อยรถไถค่ะ ท่านนั้นพูดกับพูนไถนาเพิ่นขาท่านนั้นเพิ่นสิบ้านเอาพุ่น เพิ่นสิบ่ดำเพิ่นไถแล้วก็หว่านเอา แม่เพชรคือคนไทยหั้นนะเพิ่นหว่านเอาหรือว่าหยอดเอาเนาะ ดีดอกรถสิ ต่ำค่ะ เมื่อยไม่ปวง มะลิอยู่ห่มใหม่พี่น้องเอ้ย ห่มใหม่เนี่ยเอามาซักใส่ได้พี่น้องเอ้ย ไปลึง เอาเงาใหม่มาซักไว้ตามขนาดบ่มีห่มมันแดดหลาย พูนทำไมเอาหนามมาแปะหักเอาฝนใหม่มา สนอยู่ห่มนะ แหลดพี่ลึกแหลดบ่มีห่มมีเงาพี่น้องเอ้ย
แดดแห้งพี่น้อง
จนสิเป็นลมล่ะ
ห่มห่ม ห่มบัน บันห่มบัน เป็นไงล่ะ
เมื่อยบ่ไถนาฮะ
แห้งแห้ง
โอ้เก่งเก่ง
กว่าขึ้นกว่าขึ้น
โอ้ น้องเพิ่นไปหาฝนมา มาบังแหลดมันก็บ่บังแล้วมันบ่แม่นกกใหม่ เอามาซักอันนี้ซื่อๆ
กไม่เหรอ
มันบ่แม่นกกใหม่เกิดเองเด้
มันโมเมนต์ธรรมชาติวะ
อืม ฝุ่น เอาไปไถให้นั่นก็ไปบังอยู่ห่มกกกันนั้นฝุ่นกกขอพุ่นนะ มาทีแล้วแล้ว
โย่อยู่หุ่นแล้วมันมันเย็น
มันแล้วเลยเด้ยังอีกหอบเดียวนึงก็แล้วแล้ว
โย่สอลงหุ่นละไปบังหุ่นหุ่นละ ตกส้มละ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสำหรับพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องมา
ฮะ
มาเบิ่ง
ไฟฟ้าบ่ห่มบ่
บ่าวแมวน้ำกับตาโอลีเพิ่นไถนาพี่น้องเอ้ย
บ่ไป ไป ไม่ลง
เออ เดี๋ยวสิลองไถนาพี่น้องเอ้ย ไถแล้วบ่ซ้ำ หาคือบ่ฟ้า หาลงเตี้ย โอ้ยบ่ลง
เลี้ยวไปตามคลองเด้อ
เออ มาเถอะ
เลี้ยวดิ ไถมันถึกดิ มันจะขึ้นขนาดมันจะคว่ำนะ
วัน
เลี้ยวแห้ง เลี้ยวมันเข้าไปกินนะ
ไงละบ่
บ่ได้แล้วคันมันบ่กินไถมันกินดิ
เป็นคน
ย่อขึ้นย่อขึ้น เออ แล้วมันล่มลงแห้งเลยย่อขึ้นเด้อ
เออ
เลี้ยวเขาอีกให้มันกินกว่านี้
เหยียบบน
เลี้ยวออกนะ เลี้ยวเข้า เออให้มันกิน ให้กาว่าตีเล็กพอดีตกห้องที่ไทย
เออเออเออ
ตีเล็กวะนะ
ได้ได้ หามันออกโหดแล้ว
บอก เจ้าก็เลี้ยวเข้ากันออกก็ได้ รถมันบืนมันประตรงแล้ว
เออสบายอยู่สำ
สำบายอยู่
เออ อ้าวมองมองได้มันแข็งอะกับคมลงเหรอ
เออแม่นมองใดมันแข็งกระคมลง เจ้ากำไม่นั่งทางนั้นอย่าไปกำมันทางนั้นน่ะ กำมันออกโพดดิ เลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมันจะขึ้นโน่นน่ะ อย่าป้าแม่กำนะ กำแล้วเลี้ยวเลย เห็นว่ามันบ่กินนะกันจะปลา
นี่เราว่าแข่งเนี่ย
แทงห้าห้าไปเบิดไปแล้วนี่
กำเลี้ยวกำเลี้ยว เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยมันจะขึ้นโน่นนั่นอย่าปาได้
อยู่เลยไง
คุม
มันบ่ลงไหนบ่
เลี้ยวใช่เลี้ยวใช่ มันจะขึ้นโน่น
ว่าที่เกิดนี่นะพวกมันมันเลิกว่าแล้ว
ไปมองไม่น่ะ
ใส่มันพอหอบเด้อ
แต่ว่านั่นมันลบ
เฮียนไถเฮียนไถ
แถวนี้นี่ลงอยู่
คุมลง คุมลงคุมลง นี่พี่น้องวิธีการฝึกให้คนไถนา ให้ไถแล้วให้หนึ่งนะอย่าเฮ็ดกี่หอยที่บ้าน เอานะ ฮ้อนบ่กี้ เมื่อยบ่
เมื่อย
โอ้สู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 ้ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวนากะฮ้อนยามให้ยามนากะ ต้องมา ไถให้ไถนาหรือว่าปั่นกันให้กันนาตามธรรมชาติ พูนกะให้ หลาน หรือว่าคุณแมวน้ำนั่นแหละเพิ่น สอนอาน้ำไถนาเพิ่นว่า กำลังได้รอบที่สองได้นี่ ถือว่าเก่งแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย ไถนานี่มันก็เมื่อยอยู่ถ้ามันบ่ชินนะมือแรกสองมือเขาก็เมื่อยแต่ว่า ถ้าเขาไถไปสี่ห้าหกมือมันก็เริ่มชินแขนขาเขาก็เริ่มย่าลอย มือแรกนี่จะเวลานอนปวดหมดแล้วกระตนกระโต ไถนาบ่แม่นได้บ่ใส่แฮงใส่แฮงคือกันพี่น้อง ถึงรถไถจะแล่นแต่ว่าเราต้องได้ยู่ได้ดึง เพื่อให้มันไปตามร่องที่เราต้องการ บังคับมัน แล้วเอารถไถใหญ่ๆนะมาไถนะพี่น้อง แล้ว รอบเดียวสองรอบกันแล้ว อ๋อเรา ไถเกียวหนึ่ง เรียนไถต้องไถเกียวหนึ่ง สุดยอดแล้วพี่น้องไอ้ความเก่ง เดี๋ยวจะได้รู้สึกจะได้
รู้สึกว่าเมื่อย <coughs> เมื่อยเพราะเฮาบ่ทันเคย
เห็นระบบเวียกผู้ชายว่าเวียกผู้ชายสบายบัดนี้
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเฮาย่าง เฮาขาบ่เป็นเท่าไรแห้งเมื่อยเพราะมันสาเด้อซะแล้วเฮาตีนมันผันอวยหน้าอวยหลังอยู่เด้เฮาเฮาขับบ่เป็นถ้าเพิ่นขับเป็นแล้วมันก็สิแล่นลุดๆๆไปเลยนะ
เออนี่ล่ะเวียกผู้ชายนะอย่าคิดไว้ว่าผู้ชายขึ้นมาแต่ไถนาแล้วแล้วบ่หาเฮ็ดกินจุกิน บ่ถูกต้อง
ใช่แล้วใช่แล้ว ก็โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ข้อยได้เด้อพี่น้องสบายดี